อย่า อย่ากินหลายเด้อกินเมาไว้ก็ได้
นะนี่พอ พอดีอาวินอะไรพวกตำรวจศักดิ์อะไรเงี้ยจะเรียกปู่ย่าตายายมารับประทานอาหารมาเด้อพอเด้อแม่เด้อมาทุกคนพอดี
พอดี อืม มา พอดี ผู้เลื่อนผู้กัง
เออ จะ
ทวด
ทุกคนแหละเนาะมาบอกศาลเจ้าที่แล้วให้เปิดทางให้มา
เขียนทวดโละโพสุด แม่นวลพนันแม่เพ่ง
เออมุก
นวล
แม่ติได้
แจ้ง แม่ติพยศแห่งข้าน
เออ ประโยชน์เออ
ไม่เมดนำกันนั่นแหละมา
อืม อ่ะ
เป็นลูกเป็นหลาน
อ่าอันนี้อ่ะ
อืม
ใครบอกกินเหล้าก็กินน้ำส้มเด้อนี่นะกินน้ำส้ม
อืม นะ
กินน้ำส้มมากินน้ำกันเด้อขอให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญ
ไหนปิดพัดลมที่แกเปิดพัดลมให้เปิด
อืม
อ้าวมา
สาม
เออ
โอเค
โยมาติ กินกล้วยกินของหวานเด้อในเขากระยาศาสตร์ก็มี นะอันนี้ก็จะส่ง
ปิดไว้
ดับนี่ก่อนอ่ะ ทีนี้ก็จะส่งแล้วส่ง
ทางแล้ว
เก็บของแล้วทีนี้จะส่ง เอาเอา อะไรกับข้าวเอาข้าวเทก่อนตาเอาข้าวเท กระยาศาสตร์ เททีนี้ส่ง ไปนู้นแหละ คนที่มาไม่ได้นะลูกพวก ญาติ อืมทีนี้ก็ตัก
โอ้ที่ไหนนั่น
ข้าว เอาน้ำจิ้มไป
เอาไปหลายเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็ค้อนมาไว้
อืมมาขับพัดอีกอ๋อ
ข้าวผัดก็มีอีกนี่โอ้ย
แกงเนี่ยแกงเนี่ยอ่า
แกงนี่แกงก็มีอยู่
อืม
หลายโพด
อืมไก่แล้วตา
หาไปหมดเด้อ
เป็นขวัญข้าว
อ่ามา
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมา เนี่ย ยังไม่หมด